สวัสดีครับมาครับอัปเดตทองคำกันหน่อยนะวันนี้เช้าวันพุธนะครับ ที่เราวางแผนกันไว้นะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ในโซน supply แต่ว่าไม่ได้เข้าเงื่อนไขที่เราจะ sell นะจำได้ไหมที่ถ้าเป็น M30 เนี่ยผมต้องการให้ sweep นะครับต้องการให้เป็นไส้หรือเป็น engulfing กลับลงมาเนาะแล้วค่อย sell นะครับแต่ตรงนี้เป็น swing high ของ M30 เนาะอ่ะเดี๋ยวผมทวนให้นะ เนาะคือแผนนี้นะครับจะแรกก็คือถ้า sweep ขึ้นไปจากแนวรับตรงนี้เนาะจากแนวรับบริเวณตรงนี้เนาะ นะ sweep ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปปุ๊บเป็นไส้หรือเป็น engulfing แล้วก็เราตาม sell ได้นะครับตามเรามาเก็บด้านล่างหรือว่าจะเก็บสั้นก็แล้วแต่ว่าถ้าเขาปิดเป็นเนื้อเนี่ยแสดงว่ามันจะต้องกลายเป็น CHoCH นะครับนะถ้าปิดเป็นเนื้อเนี่ยก็จะกลายเป็น CHoCH พอกลายเป็น CHoCH เสร็จแล้วเนี่ย M30 กลายเป็นขา buy แล้วเนาะแล้วก็มาเล็งโซน sell เนี่ยตรงเนี้ยของ H4 แทน นะครับผมเพราะว่าโซนของ M30 เองเนี่ยเขา ลงมาได้นิดเดียวเนาะแล้วก็กลับขึ้นไปเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้เรามาตามสถานการณ์อัปเดตกันเราต้องไล่ใน time frame เล็กขึ้นไปแล้วทีนี้เนาะ ตรงนี้ time frame 30เนี่ยเป็น BOS นะครับเป็น CHoCH แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะตามเทรดอะไรเนาะภายในวันนี้เห็นไหมว่าผมตามเทรดในสวิงเล็กไปเรื่อยๆเลยนะครับเมื่อวานก็ได้ไม้อยู่นะครับ ก็เก็บยาวไปด้วยนะครับมีเมื่อวานอ่ะทีนี้ <coughs> พอเป็นขาขึ้นมาเรามาดูใน time frame M5 กันดีกว่า M5 ตัวเนี้ยผมเล็งๆอยู่เนี่ยเล็งๆอยู่ประมาณนี้นะครับเล็งๆอยู่ประมาณนี้ว่าสองโซนเนี้ย ถ้ามาผมก็อาจจะ buy ไปได้ถ้าทะลุตรงนี้ไปด้วยนะยิ่งมีความมั่นใจเลยเนอะแต่ว่าแรงขึ้นมาแบบนี้มันชัดเจนอยู่แล้วเนอะว่าอาจจะขึ้นต่อได้แต่ว่าก็ยังมีความเสี่ยงเพราะเขาอาจจะ เอาโซนนี้ลงไปก็ได้เพราะว่าใน time frame H4 เองเนี่ย มันก็เป็น order block ของ H4 อยู่ นะครับเป็น order block ของ H4 อยู่เพียงแต่ว่าตรงนี้ที่ผมบอกว่าเห็นไหมว่ามันน่ากินมากเลยคือมันน่าจะเป็น liquidity มากเลยรายใหญ่น่าจะตามเก็บ นะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับ liquidity เนาะอ่ะแล้วตรงเนี้ยก็จะเป็นโซนนะครับเป็นโซนตรงนี้ H4 ไม่แน่ใจว่า day ด้วยไหม อ่ะหายไปไหนอ่ะเป็น day ด้วยนะครับเป็น order block ใหญ่อยู่ฉะนั้นเนี่ยเราก็หาอาจจะ sell ในโซนบนไปรอโซนบนแต่เราเอา buy ตาม time frame เล็กขึ้นไปนะไม่สับสนเนาะ เพราะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับ ลองมาดูกันว่า time frame 5 นาทีเนี่ยเดี๋ยวเรารอ buy ตามนี้นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวผมตัดคลิปไปไม่แน่ใจว่าจะทันไหมแต่ว่าลองไปไล่ดูใน M1 ก่อนเดี๋ยวเรามาหาโซนกันเนาะว่าวันนี้ภาพใหญ่เราจะยังไงเนี่ยถ้าเป็น time frame H1 time frame 1 นาทีใช่ไหมเราสามารถที่จะ buy ขึ้นมาตรงนี้ได้ไปแล้ว นะครับเพราะว่ามันเป็นสวิงละตรงนี้เป็น swing low แต่ไม่เป็นไรมันเล็กไปเนาะ ถ้าเล่นใน time frame เล็กๆเราต้องเล่นในช่วงที่กราฟมีแรงตลาดเปิดยูโรหรือว่าอเมริกาหรืออะไรพวกเนี้ยแต่ถ้าเป็น volume ไม่ค่อยได้เยอะมากเราต้องไปเล่นใน time frame ที่มันใหญ่ขึ้นนะครับบางที M5 ยังมีความเสี่ยงเลยนะไปเล่น 15 30 แต่ 30 ก็นานไปเนาะเนี่ยผมว่าสัก5สัก15อะไรเงี้ยผมว่าน่าจะเป็น day trade ได้เนาะแล้วก็ M1 เนี่ยเป็นเทรดในช่วงที่ตลาดคึกคักนิดนึงนะครับอ่ะ โอเคเมื่อวานนี้ผม buy ตรงนี้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวพาไปดูผมน่าจะ buy ใน M1 พาไปดูก่อนละกัน เป็นการเสริมความรู้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาหาโซน buy เมื่อวานนี้ผม buy ตรงนี้ก็คือเดี๋ยวตัดกราฟให้นะครับ ใน time frame 1นาทีเนี่ยมีการขึ้นมาเนาะมีการขึ้นมาเรื่อยๆนะครับขึ้นดันขึ้นมาอย่างที่บอกว่ามันค่อยๆดันขึ้นมาแล้วก็เล่นตาม time frame เล็กเนาะจริงเนี่ยผมรอตรงนี้แต่ว่าตกรถแล้วก็ขึ้นไปเป็น BOS ใช่ไหมครับพอขึ้นไปเป็น BOS เสร็จปุ๊บเนี่ยตรงนี้เป็น swing low ใช่ไหมครับ เป็น swing low ถูกไหมแล้วเราก็อยู่ที่โซนนี้นะครับเห็นไหม ปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็น liquidity หมดเลยเป็น IDM นะครับเป็น IDM เป็น inducement ทีนี้พอราคาลงมาเนาะเราก็ดักรอนะครับ ผมโพสต์ลงไปแล้วนะครับก็ไปอยู่ในดูใน TikTok ได้นะครับก็จะเป็นช็อตที่ผมเข้าทั้งเทรดสั้นแล้วก็เทรดยาวเลย นะครับเนี่ยตอนแรกจะถึง TP อยู่แล้วเนาะแล้วก็มีการลงมาแต่ว่าผมก็เอาไม้ปิดครึ่งหนึ่งตามแผนนะครับแล้วก็ เนี่ยแล้วก็ราคาก็ขึ้นไป อ่ะ ประมาณนี้อันนี้ของเมื่อวานแต่เทรดสั้นผมไม่ได้เอามาให้ดูผมเอาให้ดูในเล่นของการเป็นแบบสวิงอย่างนี้ก็แล้วกันเพราะเทรดสั้นมันก็แค่เข้าแล้วก็ปิดสั้นๆไปนะครับแต่ว่าเทคนิคมันจะเข้าได้เยอะกว่านะครับในเรื่องของเทรดสั้นเนี่ยจะมีการไล่เข้าได้เยอะมากๆนะครับเล่นได้ตลอดเลยนะครับแต่เราต้องจับจุดมันก็มีดาบสองคมเนอะถ้าเราเข้าได้ตลอดมันก็จะมีโอกาสที่เราเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงเยอะเพราะนั้นเราต้องรอจุดที่มั่นใจนะประมาณนี้เนาะอ่ะมาดูกันต่อว่าแผนวันนี้เนี่ยผมคร่าวๆไว้แล้วนะถ้าสมมุติว่าราคามันยังขึ้นไปต่อนะครับเราต้องอัปเดตตามสวิงเนาะเพราะว่าบางทีผมให้ไว้อะมันมาไม่ถึงเพราะว่า วันวันหนึ่งมันบางทีมันไปไม่เยอะเนี่ยที่ผมให้ไว้ด้านล่างเนี่ยเห็นไหมเนาะ มันมาไม่ถึงเพราะว่ามันขึ้นไปเรื่อยๆเราก็ต้องอัปเดตตามโครงสร้างเพราะนั้นเนี่ยต้องมีความรู้ในเรื่องของโครงสร้างด้วยเนาะตามมันอัปเดตมันขึ้นไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นความที่ผมก็เป็นห่วงอยู่นะครับว่าถ้าไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวจะ พอมาเข้าโซนที่ผมรอบอกไว้ด้านล่างจะมา buy กันเพราะว่ากลายเป็นว่าสวนเทรนแล้วเพราะว่ามันลงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างสมมติว่าผมให้โซนไว้ด้านล่างใช่ไหมอันนี้คือฟังกันไปแบบเป็นในนั้นเนาะอ่ะ ที่ผมให้ไว้ด้านล่างใช่ไหมเนี่ยแบบว่าอ่ะเนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมให้ไว้เนี่ยรอถ้าย่อลงมาเนี่ย BOS อันนี้ลงมาแล้วก็ระบายไปใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้ให้ไว้2โซนอะไรเงี้ยทีเนี้ยพอมันขึ้นไปปุ๊บเราไม่ได้อัปเดตว่ามันเป็นโครงสร้างขาขึ้นใช่ป่ะทีเนี้ยถ้ามันลงมาจากตรงเนี้ยมันจะกลายเป็น CHoCH แล้วถูกป่ะ พอมันลงมาเป็น CHoCH แล้วเนี่ยพอลงมาเรื่อยๆอ่ะเราจะมา buy ตามที่ผมบอกเนี่ยมันจะกลายเป็นความเสี่ยงแล้วเพราะว่ามันเป็นขาลง นั่นแหละนะครับอ่ะเพราะนั้นเรามีความรู้เรื่องโครงสร้างก็ดีเหมือนกันนะครับแต่คิดว่าทุกคนน่าจะมีพื้นฐานกันอยู่บ้างแล้วแล้วก็ลองอาดปรับใช้ดูนะครับผมไม่ได้ซิกนะผมให้แนวทางไว้ว่าตรงไหนเป็นโซนที่น่าเข้าน่าสนใจคุณจะไปเล่นเด้งคุณหรือจะไปเล่นตามเทรนด์หรือว่าจะเก็บสั้นหรืออะไรก็ว่ากันไปแต่ว่า อย่ามั่นใจว่าโซนที่ผมบอกจะถูก 100% มันไม่ใช่การซิกนะครับนะเราก็ต้องเอาความรู้เข้ามาเกี่ยวข้องเราแค่ชี้แจงประคับประคองกันไปอย่างนักเรียนที่เรียนไปเนี่ยผมก็จะได้รู้ว่าทิศทางมองตรงนี้ยังไงอะไรไงไงแล้วก็มีองค์ความรู้อยู่แล้วก็ปรับตามไปอะไรเงี้ยมีคำถามมันถามได้ตลอดเวลาอยู่แล้วถ้าคนที่อยู่ในกลุ่มเนาะอ่ะ เอาอย่างนี้ละกันตอนนี้เนี่ยนะครับมันอยู่ใน supply H4 เหมือนกันแต่ผมคิดว่าน่าจะทะลุได้ก็ time frame 5 นาทีเนี่ยโซน buy ผมให้ไว้2โซนนี้แต่ว่าด้านล่างไม่แน่ใจว่ามันจะลงอ๋อนี่ไงมีอีกเห็นไหมเราเพิ่มสามารถเพิ่มลดดูได้นะครับก็เป็น time frame ของ M15 เนี่ยจะเห็นชัดหน่อยนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นโซนเดียวกันเลยเห็นไหมมันจะเป็นโซนอย่างนี้เลยนะครับแล้วลองดู M30 ซิว่าตรงนี้เป็นยังไงเนี่ยเห็นไหมเป็นโซนเดียวกันเลยตรงนี้เพราะนั้นเนี่ยใน time frame 5 นาทีก็แยกผมก็แยกไว้เป็น2โซนประมาณนี้นะครับก็จะได้มีการรีด RR ได้ด้วยเนาะ แต่ถ้าใครจะรวมไปก็ได้นะแล้วแต่ถนัดเลยนะแล้วแต่ถนัดเลยนะครับว่าตรงนี้มันผมเห็นว่ามีเพื่อนรักด้วยผมก็เลยกะว่าถ้าเรา เทรดแค่โซนนี้ได้เนี่ยมันก็ TP มันก็จะ ได้น้ำได้เนื้อหน่อยนะครับเนี่ยมันก็จะประมาณ3 RR เนาะแต่ถ้าว่าเราเทรดคุมอย่างนี้เลยมันก็จะไปไกลแต่ว่าได้ประมาณ1กว่าเองอะไรเงี้ย ก็บริหารไปเราต้องยอมเสียนะถ้ามันลงมาลึกใช่ไหมเราต้องยอมเสียไม้นี้แต่เราก็จะไม่ได้ไม้นี้ถ้าเรามาได้ไม้ล่างใช่ไหมครับเนี่ยอันนี้ผมก็พูดถึงแนวทางเนาะในการบริหารถ้าเราได้ไม้ล่างมันก็จะได้มากกว่าไม้ SL เราตั้งพอๆกันนะมันก็จะได้มากกว่าไปอีก นะครับอ่ะ โอเค มาดูใน time frame M15 หน่อยก็แล้วกัน time frame M15 มีโซนที่สามารถที่จะตาม buy ได้ไหม ถ้าลงมาลึกๆกว่านี้นะครับเพราะว่าถ้าเขา CHoCH ใน time frame M5 เนี่ย time frame M15 เนี่ยน่าจะเป็นขา buy อยู่ time frame M15 คืออยู่บริเวณแถวๆนี้ ก็เดี๋ยวนะปึ๊บปึ๊บโอเค time frame M15 อ่ะเดี๋ยวลบตรงนี้ออก จะให้ดู time frame M15 ตรงนี้ time frame M15 เป็นขาขึ้นอยู่บริเวณนี้ต่อให้ M5 เป็นขาลงแต่ M15 ยังเป็นขาขึ้นอยู่อ่ะไม่งงนะตรงนี้นะครับตรงนี้อ่ะ เอ๊ะตรงนี้ผมมีออเดอร์ด้วยเหรอเดี๋ยวนะ อ๋อออเดอร์ของเมื่อวานโอเคลบออก อ่ะทีนี้ time frame M15 ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ time frame M15 ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับอ่ะทีนี้เนี่ยเพราะนั้นเนี่ยถ้าลงมานะครับ time frame M15 วันนี้อ่ะอาจจะได้เข้ากันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ time frame M15 นะ ถ้าเราจะ buy นะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเพิ่ม time frame ดูซิว่ามีโซนไหนสวยๆเอาจริงๆตรงนี้มันก็จะเป็นแบบโซนใหญ่แบบนี้เลยนะครับแต่ว่าผม ให้ไว้ประมาณนี้ก่อน นะแล้วก็ลองบริหารจัดการดูกันแล้วว่าโซนเนี่ยเราจะเอาแบบไหนเนี่ย H1 เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เลย H1 มันอยู่ตรงนี้เลย เราตีไว้นะครับ เราตีไว้มันมาบริเวณเนี่ยถ้ามันมาตีลังกาท่าไหนในการ confirm ของเราเนี่ยเราก็ตามไปได้นะครับ บริหารจัดการให้ดี SL มันจะน้อยนะเวลาเราจะลดความเสี่ยงลงอย่างสมมุติว่าเราเล่น 10% ใช่ป่ะ เราเล่น 10%แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเสี่ยง 10%ก็ได้ เพราะว่าเราอาศัย RR อย่างเงี้ยเนาะ อาจจะเล่นสัก5%ก็ได้แล้วก็เก็บ RR 2 2 RR นี่ก็ถือว่าได้แล้วแล้ว2 R นี่ถ้ามันไปมันได้อยู่แล้วนะครับ2 R นี่มันได้อยู่แล้วเพราะนั้นเราความเสี่ยงเราก็จะได้เพิ่มมากขึ้น เราก็ยอมเสียได้ว่าเอ้ยไม่เป็นไรเรายังมีอีก 5%หนึ่งที่เราจะเล่นอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็ประมาณนี้นะของ M15 ส่วนโซนเนี่ยก็ยังเป็นเหมือนเดิมโซนเดิมเนี่ย ก็ยังให้ไว้ได้เพราะว่าใน time frame M30 มันเป็นขาขึ้นแล้วเนี่ยแล้วมันอาจจะมีการลงมาใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ time frame M15 เองเนี่ยถ้าลงมาเลยตรงนี้เนี่ยนะครับอย่าลืมนะว่ามันจะเป็น CHoCH แล้วนะเพราะตรงนี้เป็น swing low ของ M15 นะครับ เนี่ยตรงนี้เป็น M15 นะครับว่ามีการ ทำ high ใช่ไหมแล้วก็ลงมาเคลียร์ IDM ได้ปุ๊บแล้วขึ้นไปใหม่ก็เป็น BOS ตรงนี้ก็จะเป็น swing low อันนี้ขึ้นไปปุ๊บก็เขายังดันขึ้นไปหายังไม่จบ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นของ M5 นะครับเล็กกว่านะครับเอาไว้ดูใน time frame ที่เล็กลงไปเนี่ยทาง M15 นี่สามารถที่จะ buy ได้ ผมให้โซนไว้ประมาณนี้แล้วกันเนอะเพราะว่าวันหนึ่งไม่น่าจะเกินนี้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวบางทีพูดไว้ไกลเดี๋ยวมันมาไม่ถึง เนาะเราอาจจะไม่ได้เทรดกัน ยังไงก็ขอให้มีองค์ความรู้แล้วกันนะมันจะอัปเดตตามไปได้นะครับนี่ผมก็พยายามจะมาอัปเดตให้ครับประคองไปว่าเรายังเล็งตรงนี้อยู่นะ ผมพยายามที่แบบว่าอย่าให้หลุดแผนนะครับอะไรอย่างเงี้ยอย่างโซน sell ตรงนี้เราไม่โซนเราไม่ sell นะ เราจะ sell ต่อเมื่อมันเป็นการ sweep แนวรับของ M30 เท่านั้นนะใช่ไหมผมที่ผมบอกนะ เนี่ยแนวรับของ M30 ตรงเนี้ยนะครับ ผมอยากให้แค่ sweep แล้วก็ลงไป แต่ว่ามันไม่ได้เนาะมันไม่ได้ sweep เพราะนั้นเราก็ยังไม่เล็ง sell ตรงนี้ แต่ถ้านะครับแต่ถ้ามันมีการ confirm อย่างสมมุติว่า M5 เนี่ยอย่างเราจะตาม M5 อย่างเดียว M5 แล้วกัน M1 มันเล็กไปเนาะอ่ะ เราตาม M5 สมมุติว่าถ้า M5 มัน CHoCH ใช่ป่ะเนี่ยลงมาตรงนี้ปุ๊บอาจจะเด้งนิดเดียวเราอาจจะเสียไปใช่ป่ะเด้งนิดเดียวเราอาจจะเสียไปหรืออาจจะลงมาเลยอย่างเงี้ยแล้วตรงนี้มันเป็น CHoCH ใช่ไหมเราทีเนี้ยเราก็จะรู้แล้วว่าเราสามารถที่จะตาม buy ได้เพราะมันอาจจะลงจาก supply นี้ไง supply ใหญ่เนี่ย อาจจะลงได้เหมือนกัน มันก็จะเป็นอย่างนั้นเพราะเราจะได้พลิกหน้าเล่นได้เพราะเรารู้จากสถานการณ์รู้จากโครงสร้างปุ๊บเราจะรู้ทิศทางในการเล่น นะครับผมอ่ะฝากไว้ประมาณนี้เหมือนจะมี <coughs> ข่าวดีนะครับสำหรับคนที่ทุนน้อยเหมือนกันเดี๋ยวผมจะขอประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนก็แล้วกันเพราะว่าประมาณสัก เดือนกุมภาเดือนแห่งความรักเนอะก็เลยกะว่า สักวันที่เป็นวันอาทิตย์ก็แล้วกันเดี๋ยวลองถ้าใครสนใจนะก็ลองคอมเมนต์กันมาแล้วกันว่าเป็นวันไหนดีที่พวกเราว่างผมกะว่าจะเปิดสอนสดสักครั้งหนึ่งเพราะว่ามีคนถามมาเยอะมากเลยแบบว่าอย่างนักเรียนที่มาเรียนก็อยากจะมาสอนสดแต่ว่าถ้าเรียนตัวต่อตัวมันก็จะมีความ ราคามันสูงถูกไหมครับเพราะว่าแต่ถ้าเรามาเรียนกันหลายๆคนเนี่ยมันอาจจะแชร์ไปอะไรอย่างเงี้ยก็ จะได้มาทบทวนด้วยแล้วก็นักเรียนใหม่ที่ คิดว่าแบบทุนน้อยนะครับยังไม่มีค่าคอร์สอะไรเงี้ยแต่ว่าคอร์สผมว่า 7,900 นะแต่หมายถึงว่าคนที่ยังแบบยังไม่มีทุนยังไม่มีอะไรเงี้ย ผมอาจจะเปิดสอนสดให้ ก็สักเป็นน่าจะเป็นวันอาทิตย์หรืออะไรเงี้ยเนาะคนน่าจะว่างอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะประมาณคนละ 1,900 อะไรเงี้ยเนาะ 1,990 1,999 อะไรเงี้ยเพื่อแบบว่า จ่ายแค่ 2,000 แต่ว่าก็ได้เรียนเนื้อหาของคอร์สเทรดสั้นเลยของทองคำเลยอะไรเงี้ยเอาไปเทรดได้เลยนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วอาจจะมีกลุ่มไว้สำหรับถามตอบให้1เดือนนะฮะก็เอาตามนี้เลยก็แล้วกันผมคิดว่า จะประกาศอยู่แล้วล่ะ <coughs> ผมก็เห็นใจคนที่ สมัครมาสอบถามมาแล้วก็ ยังไม่มีทุนแล้วก็บอกขอปั้นพอร์ตนะครับถ้าปั้นได้ผมจะมาเรียนอะไรเงี้ยผมก็บอกในใจอยู่แล้วว่าคนนี้ไม่ได้เรียนหรอกเพราะว่าถ้าปั้นพอร์ตได้เอาจริงคุณไม่ต้องมาเรียนหรอกถ้าคุณปั้นพอร์ตได้คุณก็เทรดได้แล้วนะครับเพราะนั้นนะคนที่พูดแบบนี้หายไปหมดเลยแล้วก็มีคนที่แบบทักเข้ามาแล้วว่าแบบ ผมไม่มีทุนเลยครับนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเห็นไหมว่าหลังๆผมโพสผมจะไม่ค่อยได้ใส่หลอตจะปิดหมดเพราะว่ามันเหมือนกับไกลเกินเอื้อมก็จะบอกว่าโอ้ยโค้ชก็เทรดได้เพราะโค้ชพอร์ตใหญ่โค้ชเทรดแค่1ต่อ1โค้ชเทรดสั้นโค้ชก็ได้ตังค์แล้วอะไรเงี้ยผมเทรดไม่ได้ทุนน้อยมันไม่เกี่ยวนะครับหลังๆผมก็จะพยายามให้เห็นว่าหลอตผมน้อย นะครับเพราะว่าผมก็แค่พอร์ต200เหรียญ500เหรียญ100เหรียญอะไรอย่างเงี้ยออกแค่ 0.2 0.05 อะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนเห็นว่าจริงๆแล้วถ้าอยากให้โฟกัสที่เทคนิคมากกว่าเนาะเราเล่นตามเทคนิคเนี่ยยังไงพอร์ตเล็กยังไงมันก็ปั้นไปได้อยู่แล้วแผนปั้นพอร์ตคลิป MM ผมก็มีให้นะมาตามดูได้เพราะนั้นเนี่ยผมก็บอกไว้เลยละกันว่าถ้าใครสนใจนะคอมเมนต์มาหน่อยก็แล้วกันว่า ที่ผมเล็งไว้อาจจะเป็นวันที่20 22หรือ23เนี่ยเป็นวันเสาร์หรือเป็นวันอาทิตย์เนี่ยของกุมภา เนาะก็มาเรียนเทรดสดกันไปประมาณสัก3ชั่วโมงผมคิดว่าน่าจะจบ3ชั่วโมง4ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีนะก็ยังไม่ทิ้งเลยนะก็จะให้มีรายกลุ่มอีก1เดือนเวลาไปเจอหน้างานก็ถามได้เลยนะจะได้เรียนแล้วก็ประคับประคองกันไปแล้วผมก็จะมีคลิปอย่างเงี้ยลง update โซนอะไรเงี้ยผมคิดว่าน่าจะทำให้นักเทรดเนี่ย พัฒนาไปได้ถ้างั้นถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์มาหน่อยละกันแล้วเดี๋ยวถ้าสนใจก็ทักมาที่เพจผมเลยนะครับเพจแท่งเซียนเศรษฐี Facebook นะครับก็อาจจะรับจำนวนจำกัดเนอะเพราะว่าถ้าเยอะมากเราก็ดูควบคุมลำบาก นะครับใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะ โอเคโซน buy ประมาณนี้เนาะโซน sell เหมือนเดิมนะครับ โซน sell ในภาพใหญ่คือเรารอ sell time frame H4 นะครับแต่ว่า ถ้ามันมาไม่ถึงแล้ว time frame เล็กๆเนี่ยมีการ CHoCH ที่ผมอธิบายไปแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็น15หรือว่าจะเป็น5นาทีเนี่ยถ้ามัน CHoCH แล้วเราก็จะมีโซน sell ในการอัปเดตในตรงนั้นไปนะครับเพราะนั้นเรามีองค์ความรู้ตรงนี้เราหาโซนหา โครงสร้างแล้วก็ทำกำไรจากหน้างานไปนะครับแล้วผมก็จะพยายามจะมาทำทุกวันให้นะครับ ถ้าสะดวกเนาะ ช่วงนี้ก็ทำได้ก็จะทำไปช่วงไหนที่มีเว้นว่างบ้างก็อยากให้เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเคนะครับเนี่ยผมว่าโซนเนี้ยน่าจะทะลุ แต่ว่าผมก็จะรอดูนะเนี่ยรอเล็งโซนประมาณนี้อยู่ช่วงนี้ sideway แล้วเห็นไหมพอจังหวะมันไม่ค่อยมีถ้าไม่ค่อยมีแรงบางทีเนี่ยอย่างเนี้ยผมทำคลิปเสร็จโพสเสร็จเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เทรดละเพราะผม ก็ไปทำบ้านต่อละก็จะได้มาเทรดอีกทีหนึ่งช่วงเย็นเลยไปรับลูกจากโรงเรียนกลับมา5 โมงก็6 โมงอะไรเงี้ยก็ อาจจะมาเริ่มเทรดช่วงนั้น นะครับงั้นก็ติดตามกันแล้วกันไงใครชอบหรือว่าสนใจอะไรก็ฝากคอมเมนต์หน่อยนะจะได้รู้ว่ามีคนติดตามมีคนได้ประโยชน์จากคลิปนี้อยู่เนาะผมจะได้มีกำลังใจทำต่อไป นะครับส่วนเรื่องที่เปิดสอนสดนั้นน่ะ ช่วยดันคอมเมนต์กันหน่อยละกันช่วยแชร์กันหน่อยละกันถ้าว่ารู้สึกว่ามันเยอะจริงๆผมก็อาจจะเปิด นะเพราะว่ายังไงผมก็ถ้าไม่มีคนสนใจผมก็ไม่สอนอยู่แล้วก็ไม่เป็นอะไรอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเห็นใจกับคนที่มีทุนน้อยอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกไปนั่นแหละนะครับ อย่างที่บอกว่าเราอย่าตามม้าทีละตัวผมเคยพูดได้เยอะละ นะครับแต่เราต้องมาปลูกหญ้าหมายถึงว่ามาพัฒนาตัวเองนะแล้วม้าหลายๆตัวจะกลับมาเห็นไหมมันทำน้อยได้มากนะครับพอเราพัฒนาที่ตัวเองแต่เราอย่าไปวิ่งตามอุ้ยเทคนิคไหนดีเทคนิคนั้นดีเฮ้ยเขาทำอะไรเขาถึงเทรดได้ไปหาเรื่อยๆเราไม่ได้พัฒนาตัวเองเลยเราเหนื่อยในการวิ่งไล่ล่าเนาะ ถ้าเรากลับมาพัฒนาตัวเองสักอย่างเดียวนั่นแหละเราแน่นในเทคนิคไหนเทคนิคหนึ่งนั่นแหละมันทำเงินได้ทั้งนั้นนะคุณจะเห็นว่านักเทรดเนี่ยมีเทคนิคเยอะแยะเลยก็สามารถทำกำไรกันได้บางคนใช้ Indicator บางคนใช้ EA บางคนใช้อะไรเนี่ยถ้าเขาโฟกัส ในเรื่องของเขาจนชำนาญแล้วอะเนาะ นะอย่าลืมนะครับว่าเงินจะไหลเข้าผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับนะ โอเคฝากไว้ประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะโซน buy M15 อยู่ประมาณนี้เนาะให้ไว้แล้วก็แคปๆไว้แล้วกันหรือไม่ก็ตั้งแจ้งเตือนของทุกคนไว้นะครับถ้ามันมาเราก็ค่อยกลับเข้ามาดู นะครับ โอเคก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับเราจะฝากความหวังไว้กับดวงหรือเราจะฝากอนาคตไว้กับความชำนาญนะครับยังไงก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ